สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้าท็อปเนาะค่ะ น้าท็อปเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่า ผีตานีเนาะค่ะ มาบอกเลขเพิ่นสองโตขุมเดียวค่ะท่านผู้ชม และเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวหนิงก็บ่พลาดค่ะ สาวหนิงก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าท็อปพร้อมๆกับสาวหนิงเนาะค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังความฝันของน้าท็อปสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของน้าท็อปพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้าท็อปค่ะ
สวัสดีครับน้าท็อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ทั้งช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะก็มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับน้าท็อปอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ครับผม
จากที่ห่างหายไปโดนค่ะ ค่ะน้าท็อปฝันจังไดนอเมื่อคืนนี้เว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
ความฝันเนาะครับเนาะผมจะบอกให้ฟังเนาะ
ค่ะ
คือ มือ มือว่านช่วงแรงๆนะครับเนาะผมก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังหดสวน
ค่ะ
หดสวนมึงต้นไม้ต้นหยัง สวนอยู่หลังบ้านนะครับ บ้านนี้ผมก็หดไปหดมาบ้านนี้ก็ หดต้นกล้วยหดไป ก็หดไปเรื่อยๆแบบผมปลูกเป็นแถวนะก็หด
ครับ
ค่ะ
ไปหดไปบัดมี กล้วยพวกกล้วยตานีพวกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม บ้านนี้ไปเห็นต้นหนึ่งงามแห้งมันแบบมันต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ยาวสูงแบบ บ้านนี้ผมก็ว่าห่วย ไก่ ไก่ เลขเสียออกแล้วเนาะว่าจัน อยากถึงรางวัลดีผมก็หดผมก็หดเหงาเลยผมก็แนม
อืม
แนมสายแนมหัวน้ำน้ำต้นบ้านนี้ผมแนมขึ้นไปเทิงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
แนมขึ้นไปเทิงเทิงๆต้นกล้วยบ้านเพิ่นออกปีพอดี
อ
ผมผมืก็หดเนาะบ้านนี้ผมก็หดแบบผมก็ว่าโอ้ยอยากถึงรางวัลเด้
ม
ไปเข้าบ่เข้าไปเข้าฝัน ไปเข้าฝันผมแน่ในเด้อว่าผม จะหาปุ๋ยหาหยังมาใส่ให้แบบนี้
ค่ะ
บ้านนี้ผมก็ หดหดต้นไม้หดไปเรื่อยๆหดคนแล้วแบบเก็บสายน้ำเก็บสายยางแล้วเบิดทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
บ้านนี้ยาม กลางคืนกับ กินข้าวอาบน้ำนอนแล้วนอนนอนบ้านนี้ครับ
ค่ะ
ฝันบ้านนี้ ฝันว่า เพิ่นนั่นเพิ่นว่า อิหยังแบบใส่แบบ
ใส่สบาย
เขาเอิ้น
สบายบ่คะ
ครับ
ใส่สบายบ่
ใส่สบายผาดเขียวๆสุดเขียวแบบ
ใส่สุด
เป็นเป็นมาแบบเป็นผีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ่
เป็น
ผี
เป็นเป็น
เป็นไผเหรอคะ
เป็นตาย้านบ่ครับน้าท็อป
บ่บ่บ่เป็นตาย้านมาแบบมาแบบงามขาว
อืมผีตานีงามเนาะครับ
อ๋อผีผีตานีบ่คะ
ครับ
ใส่สุดไทยสบายเขียวมาเลยแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับแบบสูงสูงยาว
ค่ะ
แล้วก็ขาวหน้าเพิ่นนี่แบบเห็นหน้ากันเลยนะผมก็ยิ้มเพิ่นก็ยิ้มให้ผม
อืม ครับ
เพิ่นก็ว่าได้ขอหยังไว้บ่เพิ่นว่า
อืม
ผมว่า ห่วย ผมก็ขอไว้อยู่นั่นแหล้วผมว่าผมก็อยากถูกรางวัลอยากถูกรางวัลใหญ่
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นก็ว่าเนาะครับเนาะบาดนี้เพิ่นว่า ถ้าอยากได้นั่นสิบอกเพิ่นว่า
ค่ะ
สองสาม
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 สองสามสองสามคุ้มเดียว
ตัวเดียวเลยครับ
สองตัว
คุ้มเดียวเลย
แม่นบาดนี้สองสามเพิ่นว่าตื่นเช้าตื่นเช้ามานี่
อืม
ไปเมืองอยู่ต้นกล้วยต้นนั้นที่ขอไว้บาดนี้ผมก็ คือว่าฝันแล้วเนาะครับอีกมือ
ครับ
ค่ะ
มือมือมือใหม่เนาะบาดนี้ผมไปเมืองบาด
ค่ะ
ตอนเสาร์มาแม่นบ่ครับ
ตอนเช้ามาบาดผมไปเมืองนับกาบกล้วยกาบนั้นผมก็ไปเมืองเด้ไปเมืองต้นกล้วยต้นนั้นกาบกล้วยอยู่ในกาบกล้วยผมก็เห็นบาดนี้เห็นเป็นเป็นเลขแบบมันกาบกล้วยแบบนี้นะครับเห็นเป็นเลข
ค่ะ
สองสามแดงจึงคืงเลย
โอ
แดงจริงครึ่งเล้ย
แม่นแบบแดงจึงคืงเลยสองสามแบบคือปานคนเอามือมาเขียนไว้นะครับ
โอ
อืมค้รับ
สองสามตัวเดียวเลย
ค่ะ
สองสามหางเดียวตัวเดียวเนียนๆ
อืม
แม่น
อื
คักคักคักท่านผู้ชมผีตานี่มาบอกเลขเพิ่นว่านะท็อปเพิ่นว่า
ม
งามพร้อม
คุ้มเดียวเนาะ
ครับคุ้มเดียวตัวเดียวเนียนๆครับ
คุ้มเดียวเน้นๆเลยสอง
แม่น
สองสามจังไดต่อครับนะท็อปอันนี้
สาม
คืออันนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าอยากได้ก็ซื้อเอาเพิ่นว่า
อ
ครับ
แต่เพิ่นืก็บ่ได้บ่ได้เว้าบ่ได้เว้าหลาย
ม
อืมบ่ได้เว้าหลาย
บอกว่า
ค่ะ
มีคำเพิ่นว่าได้ขอหยังไว้บ่ผมก็ได้ขออยู่ครับเพิ่นก็อย่าว่าอยากถือรางวัลเพิ่นก็บอกตัวเดียวสองสามไปมึงเอาอยู่ในต้นกล้วยที่
ค่ะ
อืมครับ
ขอไว้
ค่ะ
ซ้ำมันนะ
ค่ะ เพราะว่าน้าท็อปนี่นอนผู้เดียวแม่นบ่คะ
แม่นครับ
อืม หดสวนหดหยังยามมื้อเช้ามื้อแลงก็ได้จ่มเลยขอไป
แม่น แม่น
ตกแลงมา ผีตานีมาเข้าฝันบอกเลขแม่นบ่
แม่น ครับผม
ต้นกล้วยต้นนี้ต้นนั้นอยู่บ้านนาท็อปแม่นบ่ครับ
อืม
แม่น
อันนี้ อันนี้ อันนี้ตัวเลขนั้นยังอยู่บ่ครับ
ตัวเลขตัวเลขตัวเลขมันมันมันเป็นมั่วๆนะครับ
อืมมันมันจางไปแล้วนะครับเนาะอืม
แม่นมันจาง
อืมค่ะ
แต่นี่ตอนแต่ตอนผมผมเห็นยามเช้าน่ะสองสามมัน
แดงจริงครึ่ง
แบบเป็นตัวเลขแบบคือคนเอา
เอาหยังมาเขียนนี่บ่คะ
เอาแบบเป็นจุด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 แบบจุดจุดเป็นเป็นตัวเลยนะครับ
อื
ครับครับ
อืม
มค่ะ อืม เนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าท็อปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าท็อปเบิดสุขูสุคน ขอให้มาขอให้โดนค่ะ ค่ะน้าท็อปมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
เพิ่มเติมเนาะครับเนาะคือว่าเลขผมสิมันสิลงต่ำแต้มหนึ่งนะครับเด้อ
อืม
ลงตามแต่มันก็กันไว้นะครับเนาะกันไว้
กันไว้นะครับกัน
บวกลบ
ช่วงนี้ก็เพราะว่ามันออกเป๋าสองหวดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมกับให้กันให้ กันไว้เลยเด้อครับสองสอง
สองสอง
อืมสองสอง
คือว่าเพิ่นบอกผมเหมือนผมเพิ่นบอกผมตัวเดียวนะ
ครับ
สองสาม
สอง
ค่ะ
แดงจึงคืงเลยล่ะ
สาม
อ
ก็เผื่อไว้
อืม
ืม
อีกเนาะครับเนาะอาจจะมาเป๋าอีกก็ได้สองสองพันกัน
อืม อืม
อาจจะสองสองหรืออาจจะสามสาม
ไว้
ครับผม
ครับ
ก็ได้เนาะค่ะนาทอบ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวนิ้งก็ขอขอบคุณนาทอบหลายๆเด้อค่ะที่นาทอบบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาแบ่งปันมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับนาทอบค่ะ ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีแล้วครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณนาทอบหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้าท็อปครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของนาทอบค่ะ เลขนาทอบไหมาเนาะค่ะ ผีตานี่มาบอกเพิ่นเนาะค่ะ โตแดงจึงคืงก็คือเลขสองสามสองสามคุ้มเดียวค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของนาท็อปเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับนาท็อปเบิดสุขูสุคนเด้อค่ะ แต่ก็อย่าลืมกลับเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับนำซื้อคืนซื้อโล่งนำบ่แน่อาจจะเป็นสองสองหรือสามสามก็ได้ค่ะ เพราะว่านาท็อปเพิ่นมักฝันขึ้นฝันลงค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ